สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครจูเลียนนะครับในตำแหน่งของป่านั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทางจูเลียนได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทางจูเลียนนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทางจูเลียนได้มากกว่านี้แต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครตัวแรกนะครับที่สามารถแก้ทางจูเลียนได้นะครับนั่นก็คือชูนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวละครจูเลียนเนี่ยเป็นตัวละครที่เอาตัวรอดได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ถามว่าเป็นตัวละครที่พลิ้วมากไหมก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับทำให้ตัวละครชูเนี่ยสามารถเข้าถึงจูเลียนได้ค่อนข้างง่ายนะและถ้ายิ่งจูเลียนเนี่ย combo หมดไปแล้วหรือว่าใช้ skill สองไปแล้วเนี่ยยิ่งเข้าถึงง่ายเข้าไปอีกนะครับและด้วยความที่ชูเนี่ยมี ซี ซี ถือว่าค่อนข้างแน่นเลยนะครับทำให้จูเลียนเนี่ยเล่นได้ยากนะครับแล้วตัวละครชูเนี่ยเป็นตัวละครที่เปิดทีเผลอได้โหดมากนะครับแล้วก็เปิดได้ไวด้วยนะแถมระยะการเปิดเนี่ยถือว่าค่อนข้างไกลนะครับถ้ายิ่ง combo กับ flicker ไกลเข้าไปอีกนะทำให้ถ้าในเกมนั้นเนี่ยมีตัวละครชูนะครับเราต้องเล่นระวังเป็นพิเศษนะถ้าเดินชิวๆเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโดนชูเนี่ยเตะกลับบ้านได้นะครับตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทางจูเลียนได้นะครับนั่นก็คือวาเลียนะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าตัวละครวาเลียเนี่ยเป็น mage อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างป่วนนะครับในเรื่องของ damage แล้วก็ ซี ซี นะแล้วก็มี skill สำคัญอย่าง skill สองแล้วก็ ulti ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าจูเลียนเขาเข้ามาใกล้ๆเนี่ยก็สามารถที่จะ skill สองผลักจูเลียนออกไปได้นะครับแล้วถ้ายิ่งจูเลียนเขาเนี่ยใช้ skill สองไปแล้วนะครับเพื่อเข้าถึงตัวเรานะแล้วโดนเราผลักออกไปนะครับโอกาสที่เขาจะตามเราได้อีกทีนึงเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างยากนะครับต้องรอวน cooldown นะจะตามเราอีกทีนี่ก็ถือว่าเหนื่อยเลยนะครับเพราะว่าเขาจะโดนเราตอดไปเรื่อยๆนะครับจาก skill หนึ่งแถมเรายังมี ulti ที่สามารถล้างสถานะได้นะครับทำให้เราไม่ค่อยกลัว ซี ซี ของจูเลียนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจูเลียนเนี่ย skill สองหลบ skill เราได้เป๊ะเนี่ยโอกาสที่เราจะรอดเนี่ยก็ถือว่าน้อยเหมือนกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางจูเลียนได้นะครับแล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทางจูเลียนนะครับผมไอเทมที่เอาไว้ป้องกันชิ้นแรกนะโล่แห่งอาเทนาเกราะโชติช่วงสะเก็ดดาวมฤตยู แล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่เอาไว้แก้ทางจูเลียนนะครับผมไอเทมที่เอาไว้แก้ทางชิ้นแรกนะงาบทะเลคลั่งโล่ผู้พิทักษ์คาถาแห่งเปลวไฟ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางจูเลียนได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทางจูเลียนนะครับผมเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมผมเพิ่งได้ skin มาแล้วก็เอามาลองเล่นใน rank เลยนะครับเห็นหลายๆคนบอกว่า skin นี้ค่อนข้างสวยนะพอได้มาก็รีบอยากเอามาลองเล่นนะครับ ตานี้ผมว่าเล่นยากพอสมควรนะครับผมไม่รู้ว่าจะล้วงไลลาถึงหรือเปล่าด้วยนะตานี้ถ้าจังหวะไม่ดีจริงนี่จูเลียนก็ล้วงค่อนข้างยากนะครับ แถมตานี้มาเจอโฟเวียสด้วยนะครับ คืออีกฝั่งเนี่ยเขาตั้งใจที่จะปล่อยหวานหวานหลุดแบนเลยนะครับประมาณว่าเขาพร้อมที่จะแก้หวานหวานนะครับหรือไม่ก็อาจจะไม่ได้กลัวหวานหวานตั้งแต่แรกแล้ว
諦め
โฟเวียสเขาเล่นค่อนข้างมั่นใจนะครับมาลึกมากกาบแบบไม่หนีเลยนะ และซีซีรอดครับถือว่าดีตอนแรกนึกว่าโฟเวียจะแลกซีซีไปด้วยนะครับ อาลูกาก็น่าจะอยู่กิ้งก่าเรานะ เราได้คีปนะครับ เดี๋ยวลองดักดูนะครับเผื่อว่ามีคนผ่านมาแถวนี้ ถ้าไม่มีผมไปเต่านะครับ อลูกาเหมือนจะมา แต่โดนเพื่อนเราไล่ไปครับ โอ้โหและอลูกาอย่างเจ็บ กะไม่ใช้ป่าแล้วนะตอนแรก แล้วเขามาอย่างเยอะ อลูกาเขาได้บัฟนะครับ ถือว่าพลาดเลยนะเล่นมั่นใจเกินไปหน่อยซีซี่เราเพิ่งเกิดด้วยนะครับคนไม่พร้อม ไลลาฆ่าหวานหวานได้เหรอ อันนี้หวานหวานน่าจะเล่นยากนะครับเพราะว่ามีแองเจล่าอยู่กับไลลาด้วยนะ อ้าวแล้วโดนซาเวียเก็บแทนครับยืนตีป้อมทองพื้นไปหน่อยครับไลลา อาดิต้า damage ไม่พอปิดซาเวียครับ
暗闇の中、現れる。
อลูกาดอยู่บนแองเจล่าเขาน่าจะมี ulti แล้วนะครับตอนนี้ แล้วอลูกาไม่กลัวใครแล้วครับ
疑問は
แองเจล่า ulti
ない。
กะงัดสองผมเข้าไปทำไมเนี่ย ไม่น่าเข้าไปแบบนั้นเลยนะครับ แล้วเต่าเกิด ต้องปิดไปทีละตัวครับ และโฟเวียโดดสนุกแล้วฮะตอนนี้ คาริต้า ulti แล้ว คนเขาเยอะกว่านะครับ
生贄となり生まれ
เข้าไม่ไหวครับเยอะจัด อย่างน้อยได้ buff มาครับถือว่ายังดี เต่านี่ไม่ต้องพูดถึงครับปล่อยเลยครับให้เขาไปนะ
The enemy has slain the turtle.
อาลูกาดเอาเอ็มเบมนักฆ่ามาน่าจะเอา damage มาเพื่อ combo กับแองเจล่าสุดไปเลยนะครับ ไลลาอยู่บนโฟเวียสอยู่ล่าง ยังไม่เห็นคาริต้านะครับ
思い
คาริต้าเหมือนจะอยู่เลนบนนะครับ
Our turret has been destroyed.
様々な色。
เจออาลูกาดครับโผล่จากหญ้า
記憶が俺を作る。
และอาลูกาดจะเล่น เขาเดินป่าเราเป็นป่าเขาแล้วครับตอนนี้ โอ้โหล็อกไม่ได้ stack ดาบฉากของคาริต้านี่น่ากลัวแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะมีคนมานะครับ เป็นอาลูกาดมาครับ
Request backup.
様々な
Your team destroyed a turret.
色。
Our turret has been destroyed.
โอ้โหเขายังได้ buff เกินไปครับ ตามไม่ทันครับต้องถอยครับ
生贄となり生まれ変われ。
คาริต้าอยู่ล่างนะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆ อย่างน้อยก็ได้คาริต้าครับ แต่เต่านี่ต้องปล่อยนะครับ เลนกลางโดน ได้มาสองแต่เพื่อนเราเจ็บนะครับ
Has been destroyed.
เดี๋ยวลองไปดูครับ
Launch attack!
接近中。
Ally has been
อย่างเจ็บครับอาลูกาตามสุด damage อาลูกาเริ่มเวอร์แล้วครับ
ない。
ตอนนี้ตังเราน่าจะห่างกันไปเรื่อยๆแล้วครับเพราะว่าเต่าเขาได้ไปสองตัวนะ ส่วนเราเนี่ยได้เต่าแค่ตัวเดียวนะครับ
Our turret has been destroyed.
危険は癖になる。
แล้วเพื่อนเอากลับมาไม่ได้ครับอาลูกาเขาล่อซื้อมากนะครับ
Our turret is under attack.
เงินทีมเขาเนี่ยนำเราค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแถมไลลาเนี่ยตังไป หกพันหนึ่งร้อย แล้วด้วยนะครับ
Your team destroyed a turret.
ต้องหาจังหวะที่เขาพลาดแล้วเล่นนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะเล่นในเรื่องของไอเทมเนี่ยเราสู้ยากนะครับ เขาน่าจะรอหลอดกันแล้วนะครับ คาริต้าอยู่ล่าง
なぜあがく。
คาริต้ามา แล้วรอดครับ
記憶が俺を。
อาลูกาเล่นสุดครับมีแองเจล่า สวยครับ
必要だ。
นึกว่าจะรอดแล้วครับโดนสาบเป็นหิน
自分当の自分を
เราเสียสองครับแต่เราได้โฟวิตอีกฝั่งมา
見つけた。
Been destroyed. Our turret is under attack.
ไลลาเอาบัฟม่วง
思い出す。
ผมป่าเลยแล้วกันครับกะจะไม่ไปล้าอยู่แล้วนะครับไปโอกาสล้านี่น้อยมากนะครับ ถอยเลยครับตอนนี้ไม่มีสเปลฟาร์มครับนอกจากว่าจะรอซาเวียลาสให้อย่างเดียวนะครับ
暗闇の中、現れる。
Enemy has slain Lord.
Buff ส้มมีใครดักอยู่หรือเปล่าครับ ผมไม่ชัวร์นะครับ
Request backup.
เหมือนจะไม่มีใครดัก
記憶が俺を作る。
ต้องการหลอดก่อนครับ คาริต้ามา
諦め。
ระวังโดนล้วงครับ แล้วเพื่อนเราได้ไลลาครับ
Is under attack.
ยังถึงอย่างน้อยก็ตัดไลลาเขาไปก่อนนะครับ
うまくはない。
Our turret is under attack.
ยังดีครับที่ยังการหลอดตัวนี้ได้นะครับ บับม่วงมีใครหรือเปล่า
Has been slain.
เพิ่งเอาบัฟเสร็จไปเลยครับ
Ally has been slain. An enemy has been
ยังไม่เห็นคาริต้านะครับ แล้วเขาล้วงยันป้อมเลยครับอาลูกาด buff ส้มเกิดครับผมเอา buff ส้มก่อนนะครับ
重要な任務のようだ。
ตอนแรกเนี่ยกาจะออกดาบฉาด้วยนะครับแต่ดูจากรูปเกมแล้วไม่น่าออกอย่างยิ่งนะครับตอนนี้ แองเจล่า ulti เรียบร้อยครับ และไลลายิงอย่างเจ็บ นี่ถ้ากูหลบ ulti ไลลาไม่ได้นี่มีสิทธิ์หลับนะครับ
生まれ変われ。
พอ item เริ่มมา damage ไลลานี่แรงมากนะครับ แล้วถ้ายิ่งไม่ได้ออก item การไลลานี่คือไม่รอดนะครับ
雪の夜、思い出す。
คาดิต้ามาเช็คอีกรอบครับ เขาน่าจะโซนหลอดแบบเอาชัวร์แล้วนะครับ ข้างล่างให้แองเจล่าทำ wave ให้ครับ
暗闇の中、現れる。
อลูกาดอยู่กลางครับ โอ้โห ซีซี่โดนโถมสุด หวานหวานเราไปทำเลนบนครับ ถ้ามีคนขึ้นไปกันนี่ก็ถือว่าดีอยู่นะ ถือว่าตัดกำลังเขาได้นะครับ
Inhibitor turret is under attack.
แล้วมีคนดักไหม และมุมเราอย่างสวย ไม่มีใครมาดักด้วยครับ
Your team destroyed a turret.
ได้หลอดแล้วก็ไปครับ วิ่งครับ
Ally has slain Lord.
โอ้โห ไม่รอด
Our turret is under attack.
แล้วเพื่อนตายไปด้วยอีก รู้งี้ไม่น่าลากอลูกามาเลยนะครับ น่าจะฉีกไปตายคนเดียวนะครับ พาเพื่อนมาตายอย่างนี้ไม่คุ้มเลยครับ แต่ยังดีที่ได้หลอด
この自分
แล้วเกมยังไม่จบครับ
Base is under attack.
และทีมเราได้สี่คน เหลืออลูกาคนเดียวครับ
だ、結果だ。その笑顔だけ覚えている。
สวยเลยครับอย่างนี้เกมพลิก แต่ต้องเลี้ยงคีปให้ได้นะ ผัดกันแท้งไปคนละทีครับ
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
ก็นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วครับตอนแรก ตอนแรกนึกว่าเกิดไม่ทันแล้วนะครับ นึกว่าเกมจะจบก่อนที่ผมจะได้เกิด แต่กลายเป็นว่าผมเกิดทันนะครับ และอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยพยายามจะจบนะครับ แต่จบไม่ได้นะครับ แล้วเขาหนีไม่ทันกันแล้วก็เลยเรียบร้อยเลยครับ โดนซีซีจากเพื่อนเราแล้วเราก็ทำ damage นะครับ โอ้โห ตานี้คะแนนผมน้อยกว่าเพื่อนเลยครับ หกจุดสอง น่าจะมาจากตายเยอะนะครับ แล้วก็เข้าร่วม fight น้อยทำ damage ก็น้อยนะครับ ตานี้ค่าเจ็ดนะครับ ตายห้าแล้วก็ assist ศูนย์นะ หรือก็คือไม่มี assist เลยครับตานี้ ทำ damage ไป สองหมื่นสองพัน ถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะ ตีป้อมไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แทงไป ห้าหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็เข้าร่วม fight สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.